Chippo193 ตอนโรงเรียนมหาเวทย์ภาค3 ep5
เฮ้ยที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหมือนเพิ่งมีการต่อสู้มาเลยว่ะ
นั่นสิ กูว่านะฝีมือไอ้เฉวงนี่แหละ มันมาอาละวาดที่นี่อย่างที่คิดไว้เลย โคตรก้าวร้าว อ้าวมึงไม่กลับไปรวมอีกร่างหนึ่งก่อนวะโยงมาแบบตัวแค่นี้จะทำอะไรได้
ไม่มีเวลากูใจร้อนเป็นห่วงเป็ด
โอ้ ว้าว นี่มึงเป็นห่วงลูกกูขนาดนี้เลย
ใช่กูห่วงยังก็เป็นลูกกูเองเลยแหละ
ซาบซึ้งว่ะเพื่อน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ รักไอ้เป็ดเหมือนเป็นลูกมันเอง แล้วน้องหงก็จะไปเรียกมันว่าป้าป๊าอีก หมายความว่าไงกันนะ ไอโยงมึง
กูรู้ว่ามึงคิดอะไรเผลอเจอกูก็รักเด็กทุกคนนั่นแหละ
แน่ใจนะ
กูรักทุกคนแมวกูก็รัก
มากันอีกกลุ่มแล้วเหรอ
ธิดา
ธิดา
ครูโย่งลุงกล้ามาทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยโยงเมื่อกี้ธิดาบอกว่ามากันอีกกลุ่มแล้วเหรอ แปลว่าอะไรวะ
เออนั่นสิใครมาก่อนเราหรือว่าจะเป็นไอ้เฉวงจริงๆธิดาเฉวงอยู่นี่ไหม
อยู่ค่ะ ก็เมื่อกี้เฉวงบุกเข้ามานี่แหละ หรือว่าครูโย่งกับลุงกล้ามจะมาเรื่องเป็ดเหมือนกัน
เฮ้ยกล้ามอย่าบอกว่ามาเรื่องเป็ดนะเว้ยเดี๋ยวมันจะน่าสงสัยเพราะว่าเมื่อสักพักกูเป็นคนมาส่งเป็ดเอง
ให้บอกว่ามาเพราะเฉวงใช่ไหม
เออไม่งั้นเดี๋ยวแผนแตก
พวกลุงมาพาเฉวงกลับมันบ้า ไม่ก่อความวุ่นวายไปทั่วเลยใช่ไหมล่ะ ช่วงนี้อากาศมันร้อนยังไม่ได้ฉีดยา เสี่ยงต่อการเป็นพิษมนุษย์คนบ้า
อะไรวะพิษมนุษย์คนบ้า
ขนาดของหมายังเรียกว่าโรคพิษสุนัขหมาบ้าได้เลย ทั้งที่หมากับสุนัขมันก็อันเดียวกัน
เออจริงของมึงก็เลยต้องเป็นโรคพิษมนุษย์คนบ้าใช่ไหม
จะมาพาเฉวงกลับใช่ไหมคะ ตอนนี้เฉวงน่าจะอยู่ในหอคอยแล้วพวกลุงเข้าไปได้เลย
อ้าวให้เข้าไปได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเห็นตอนแรกว่าไม่ให้คนอื่นเข้านี่
ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้มันเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าลุงกับครูโย่งจะมาพาเฉวงกลับใช่ไหมล่ะ
ใช่ครูจะมาพาเฉวงกลับเย่ลักกี้อยู่ดีๆก็ได้เข้าหอคอยเฉยเลยเว้ย
ต้องขอบใจเฉวง
เออเดี๋ยวนะธิดาเธอมี skill ตรึงไม่ใช่เหรอทำไมถึงจับเฉวงไม่ได้ล่ะ
หนูมีตรึง แต่ว่าเฉวงมีสลับเงา skill แพ้ทางการสู้กันไม่ได้หรอก
อ้าวเธอไม่มี skill โจมตีเหรอ
ก็มีค่ะ แต่ว่า เรื่องนั้นช่างมันเถอะ รีบไปจับตัวเฉวงมาก่อนเถอะค่ะ
เออขอบใจมากธิดา
ครูโยงลุงกล้าม
เจอตัวสักทีเฉวงมาไม่บอกใครเลยนะ
เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ผมมาช่วยเป็ด แต่ว่าเป็ดอยู่ในประตูมิติแล้ว
เรามาทันใช่ไหมโยง
ก็คือมาไม่ทันหรอกแต่ว่าดีแล้วที่แผนไม่แตกเพราะว่าถ้าเฉวงเจอเป็ดนั่นแหละแผนแตกแน่ๆก็พาเฉวงกลับบ้านไปแบบเนียนๆแล้วค่อยอธิบายให้เฉวงฟัง
งั้นเอาไงต่อ
ครูโย่งกับลุงกล้ามมาทำอะไรเนี่ย
จะมาพาเธอกลับนั่นแหละเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวครูมีอะไรจะเล่าให้ฟังไม่ต้องเป็นห่วงเป็ดมาหรอก
ครูโย่ง
เออเชื่อใจครูดร.หมึกเดี๋ยวผมต้องขอโทษแทนไอ้เฉวงด้วยนะครับมันบ้าเดี๋ยวผมจะพากลับแล้ว
ครูโย่ง
ครับผมเองครับ
ครูโย่งมาหาน้องมือเหรอ
ฮะน้องหมึก
อุ้ยใจเต้นเป็นจังหวะสามช่า
กูจะฟ้องเคียวโกะกูจะฟ้องครูดาวเรือง
ฟ้องเรื่องอะไรอ่ะกูทำอะไรผิด
ซื่อบื้อ
โอ้ยใจเต้นรัวไม่ไหว หายใจไม่ทันสลบ
ไอโยงมึงฆ่าคนตาย
อะไรกูแค่อยู่เฉยๆของกู
ครูโย่งครูทำอะไรลงไป
ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ
ผมจะเล่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะ
เหลามาเลย
หอคอยมีทั้งหมด 12 ชั้น แต่ละชั้นมีประตูมิติของดร.หมึกสร้างไว้ และทั้ง 12 มิติก็ขังสัตว์ประหลาดเอาไว้
แล้วไงต่อ
ถ้าดร.หมึกสลบ skill จะคลาย แล้วสัตว์ประหลาดทั้ง 12 ตัวก็จะหลุดออกมารวมเป็ดด้วย
เฮ้ยกล้าม
อะไรสิ
กูว่าไม่ใช่เฉวงหรอกที่ทำแผนแตกอ่ะกูเองนี่แหละทำแผนแตก
ไอโยงมึงก็รีบไปปลุกน้องมือของมึงดิวะ
ให้ปลูกเหรอ
เออจริงด้วยครูโย่งปลุกเลย
อ้าวทำไมต้องเป็นครูด้วยอ่ะ
มึงทำเขาสลบมึงก็ต้องทำให้เขาฟื้นด่วนเลยก่อนที่ประตูมิติจะคลาย
เร็วๆครูโย่งไม่งั้นเดี๋ยวโลกถึงกาลอวสาน
มันขนาดนั้นเลยเหรอก็ได้วะด็อกเตอร์หมึกตื่นตื่นด็อกเตอร์หมึก
เรียกน้องหมึกดิ
น้องหมึกตื่นน้องหมึกเฮ้ยตื่นเร็วๆตื่นตื่นเฮ้ยไม่ตื่นว่ะ
มึงลองทำเสียงไก่สิ
เฮ้ยโยงลูกพ่อตื่นไปโรงเรียนได้แล้ว
ไม่ใช่ไก่พ่อมึงหมายถึงไก่ขัน
เอกอีเอกเอกยังไม่ตื่น
ร้องเพลงตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มลงไทยจะเรืองดำลงก็เพราะคนทางหลายไม่ได้ผลว่า
ตะโกนไฟไหม้ดิ
เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้น้ำท่วมน้ำท่วมแผ่นดินไหวพายุพายุเฮ้ยภูเขาไฟระเบิดสึนามิมาไม่ได้ผลในกล้าม
โอ้ยกูจนปัญญาแล้วเนี่ย
ครูโย่งทำเหมือนเจ้าหญิงนิทราไงจุมพิษ
จะจุมพิษจูบอะไร
ใช่ครูโย่งผมเคยฟังนิทานพอจูบแล้วตื่นทุกราย
กับน้องหมึกเนี่ยนะไอ้กราม
ไม่ต้องมองกูกูไม่ฟ้องเคียวโกะไม่ฟ้องครูดาวเรืองหรอก
แน่ใจนะ
สถานการณ์มันบังคับมึงจุมพิษไปเหอะ
แล้วตัวกูหดเหลือแค่นี้กูจะโดนด็อกเตอร์หมึกเขมือบไหมเนี่ย
ไอโยงอย่ามัวแต่คิดทำเลย
เอาวะเอาก็เอาจูบตรงแก้มน่าจะได้นะ
เดี๋ยวกูนับจังหวะให้1 2
เฮ้ยมีพลิกกลับด้านด้วย
แปลว่าเขาอยากให้มึงจูบปากมากกว่า
อ๋องั้นหรอกเหรอเอาละนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะถ้าพลิกกลับด้านได้ก็แปลว่าไม่สลบอะดิ
จูบุจูบุ
ฟื้นแล้วนี่ว่า
ต่อสิคะครูโย่ง
ต่อเตอบ้าอะไรนี่คุณหลอกผมทำไมเนี่ย
ไม่ได้หลอกนะเมื่อกี้สลบไปจริงๆแต่ว่ามาฟื้นตอนคุณตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้เนี่ยแหละ
เฮ้ยค่อยโล่งอกหน่อยแปลว่าประตูมิติก็ถูกปิดไว้เหมือนเดิมแล้วสินะ
ก็ใช่ค่ะแต่ว่าฉันรู้สึกได้ว่าในช่วงที่ฉันสลบอยู่เนี่ยมีคนหนีออกจากประตูมิติมาได้2 คน
สองคนหรอแล้วใครล่ะ ไอโยงมีเสียงระเบิดที่ข้างนอก
ต้องเป็นคนที่หนีออกมาจากประตูมิติแน่เลย
งามไส้
ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเป็ดก็ได้ลุงกล้ามไปดูกันเถอะ
ไปกันเลยไอโยงมึงรีบตามมานะ
ไม่ให้ไป ลุงกล้าม
ใครวะน่ะ
ต้องเป็นหนึ่งในคนที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดแน่เลย
โอ้โหเป็นงี้เลยเหรอเนี่ย
ลุงกล้ามดูจากเสื้อผ้าดีใช่เป็ดไหม
ไม่ใช่อ่ะนี่ไม่ใช่เป็ดหรือว่าจะเป็นเปิ้ลวะก็ไม่น่าใช่นะเปิ้ลไม่ได้แต่งตัวงี้เอาไงดีเพ่นกันเลยไหมดูมันยังงงๆอยู่นะ
นั่นน่ะสิให้หน่วย Black Skill จัดการไปละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฉวงหน่วย Black Skill ก็ขึ้นตรงกับกระทรวงเวทมนต์ไม่ใช่เหรอมันก็พวกเดียวกันป่ะน่ะ
เออจริงด้วยถ้าปล่อยให้ออกไปข้างนอกนี่วุ่นวายกันหนักแน่เลย
แต่เราจะสู้มันได้ไหมอ่ะนี่มันเป็นหน่วยพิเศษไม่ใช่เหรอมันต้องเก่งดิ
แล้วไม่รู้ว่ามาจากชั้นไหนด้วยแต่ปล่อยไปก็ไม่ได้ลุงกล้ามทำอะไรได้มั่ง
พ่นน้ำออกปากแค่นั้นแหละแล้วเฉวงทำอะไรได้
ผมใช้กระสุนอัดลมได้
เลเวลอะไรแล้ว
เลเวล3ครับเลเวล1ระเบิดอัดลมจากตัวตัวเองได้
เป็นแบบป้องกันตัวใช่ปะ
ใช่ครับเลเวล2ใช้กระสุนอัดลมระยะไกลได้ส่วนเลเวล3ยิงได้ครั้งละ5ลูกนอกนั้นก็เป็น skill ที่2ก็คือสลับเงาแต่เป็นเลเวล1นะ
ของลุงเป็นแค่พ่นน้ำเลเวลแรก
โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย
ไอโยเมื่อไรจะมาวะ
มันโจมตีมาแล้ว
เฮ้ยที่นี่ที่ไหนหรือว่าเราไม่โดนขังแล้วนี่เราเป็นอิสระแล้วใช่ไหมแล้วปีกนี้ล่ะเอาออกยังไง อะไรก็ช่างมันเถอะค่อยคิดทีหลังตอนนี้กลับบ้านก่อนดีกว่า อ้าวใครปิดไฟ
ฉันเองแหละที่เป็นคนปิดไฟ
นั่นใครน่ะมืดจังเลย
โทษทีนะไม่อยากเปิดเผยตัวจริง
ทำไมล่ะทำไมถึงเปิดเผยตัวจริงไม่ได้
ก็เพราะว่าฉันเป็นคนก่อตั้งกระทรวงเวทมนต์ยังไงล่ะ
ผู้ก่อตั้งเหรอแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการดับไฟเนี่ย
ก็มีเหตุผลไม่อยากเปิดเผยตัวจริงไง
งั้นหนูก็ไม่อยากเห็นตัวจริงค่ะหนูจะกลับบ้านแล้ว
กลับไม่ได้เธอต้องทำงานให้ฉัน
งานอะไรทำไมหนูต้องทำด้วย
เธอต้องทำสิเพราะว่านี่คือเหตุผลที่ฉันเอาเธอมาอยู่หน่วยพิเศษ
เหตุผลบ้าบออะไรตั้งแต่มาอยู่หน่วยพิเศษก็ถูกขังอยู่คนเดียวเนี่ยถ้าหนูไม่ทำใครจะมาบังคับหนูได้
ฮ่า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 
<laughs>
ไม่ต้องมาเรียนแบบไม่ใช่แค่เธอคนเดียวหรอกนะที่ฉันเอามาทำการทดลองเนี่ย
ทดลองอะไรใส่ปีกเนี่ยเหรอเอาคืนไปเลยหนูไม่อยากได้
มันคืนไม่ได้มันออกมาจากตัวของเธอเองการที่เธอกลายร่างแบบนี้แปลว่าเธอมีพลังเพิ่มขึ้นแล้วแต่ถ้าเธอโดนล้างสมองด้วยหัวของเธอก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน
แต่หัวหนูยังปกติ
ก็เพราะว่าเราไม่ล้างสมองยังไงล่ะ
ยิ่งพูดก็ยิ่งงงถ้าไม่ล้างสมองแล้วจะมาบังคับให้หนูทำอะไรได้ล่ะถ้างั้น
ได้สิเพราะว่าพ่อแม่เธออยู่กับฉัน
แล้วยังไงเดี๋ยวหนูให้เป็ดเรียกมาให้ก็ได้
ก็ใช่เรียกได้แต่ว่าได้ไปแบบที่ไม่มีความทรงจำนะ
ฮะหมายถึงอะไร
ก็เพราะว่าฉันล้างความทรงจำพ่อแม่เธอแล้วยังไงล่ะถึงจะได้พ่อแม่คืนไปแต่พ่อแม่ก็จำเธอไม่ได้อยู่ดี
อ้าวทำแบบนั้นทำไม
ถ้าเธอทำงานให้ฉันสำเร็จฉันจะคืนความทรงจำให้พ่อแม่เธอ
นี่มันบีบบังคับกันชัดๆก็ได้หนูจะทำให้ทำอะไรบอกมาเลย
เริ่มแรกก็ไปทำลายโรงเรียนของเธอก่อน
อะไรหนูไม่ทำ
อยากช่วยพ่อแม่ไหม
หนูจะทำยังไงดี
ฮ่า ฮ่า โอ้ยไม่ไหวแล้วลุงกล้าม มาเรียกฝูงนกมาโจมตีได้หลายตัวขนาดนี้ กระสุนลมของผมมันใช้ได้แค่ทีละ5 นัดน่ะ ถึงของผมมันจะรุนแรงก็จริง แต่ว่าจำนวนมันจำกัด สงสัยคงได้ตายก่อนที่จะเจอเป็ดแน่ๆเลย
เฉวง ฮ่าไม่อยากจะทำอย่างนี้เลย
ทำไรครับ จะพ่นน้ำใส่ผมเหรอ
เฉวง ในเมื่อ skill ของลุงมันกาก ก็ไม่ต้องใช้มาสิ skill อ่ะ
อ้าว ผมงง
เอาลืมแล้วติลุงเป็นมนุษย์หมาป่า